ตอนที่ 55 ซวนเทียนหมิง ใครกันที่กล้าทำลายของของข้า โรงเตี้ยมอครัวเทพเป็นร้านอาหารพิเศษอยู่ในเมืองหลวง การพูดถึงจุดพิเศษที่สำคัญที่สุดคือที่ตั้งของร้าน เมืองหลวงมีทะเลสาบอยู่กลางเมือง นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดทุกๆคืนผู้คนจะไปพายเรือในทะเลสาบพร้อมกับร้องรำทำเพลง มีจอกน้ำชาและพัดที่อยู่ในมือผู้ชายจะแซงทำเป็นว่าอยู่ไกลเกินกว่าจะไปรับหญิงสาว ไม่มีอะไรที่ขาดหายไปและตรงกลางของทะเลสาบนี้เป็นโรงเตี้ยมอที่ขายอาหารซึ่งมีราคาแพงและอร่อยที่สุดในเมืองหลวง เป็นสถานที่ซึ่งยากที่สุดในการสำรองที่นั่ง มันคือโรงเตี้ยมอครัวเทพ ลูกค้าทุกคนที่ไปทานอาหารที่โรงเตี้ยมอนี้ต้องจ่ายค่าเรือพายขนาดเล็กที่ด้านข้างของทะเลสาบ พวกเขาก็จะถูกพาไปที่โรงเตี้ยมอโดยเรือ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วพวกเขาก็จะต้องเช่าเรือลำใหม่เพื่อกลับมา ในที่สุดเฟิงหยูเฮงพร้อมด้วยสาวใช้ก็มาถึงสถานที่ดังกล่าว เห็นได้ชัดว่าหวงซวนคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ นางเริ่มแนะนำหยูเฮงขณะอยู่ในเรือ เมื่อเจ้าชายอายุได้9 ขวบพระองค์เปิดร้านเพื่อความสนุกสนาน ไม่มีใครรู้ว่ามันจะกลายเป็นที่รู้จักกันดี ในเมืองหลวงไม่สำคัญว่าจะเป็นองค์ชายที่ร่ำรวย หรือนายน้อยทุกคนพิจารณารับประทานอาหารที่โรงเตี้ยมอนี้เพื่อความหรูหรา ก่อนหน้านี้มันเป็นโรงเตี้ยมอส่วนตัวและเป็นเรื่องยากที่จะจอง ตอนนี้การสำรองโต๊ะก็ยากในพื้นที่ทั่วไป เมื่อได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้นฉิงอยู่ก็กล่าวขึ้น ใครเป็นคนเชิญคุณหนูของเรามาสถานที่แห่งนี้ นางเข้ามาในตระกูลเฟิงหลังจากที่องค์ชายก้าวนำของมั่นมาให้ ความเข้าใจของนางเกี่ยวกับหวงซวนกำลังพูดถึงจึงไม่ชัดเจน หวงซวนหัวเราะคิกคักขณะที่นางพูด คือนายน้อยของร้านอาหารแห่งนี้ ขณะที่นางพูดเรือก็มาถึงท่าเรือที่ร้านอาหาร ทันทีที่ถึงมีคนเข้ามาต้อนรับพวกเขา พวกเขาเห็นว่าคนที่มาเป็นสามสาว พนักงานจึงถาม ท่านได้จองโต๊ะไว้หรือไม่เจ้าค่ะ หวงซวนส่งกำปั้นเป็นคำทักทายว่า แม้แต่ข้ายังต้องจองล่วงหน้าด้วยหรือ พนักงานตกตะลึงแต่รีบทำความเคารพต่อหวงซวนอย่างรวดเร็ว โป้หวงซวน ไม่ต้องรอให้เขาพูดอีกคนที่ดูเหมือนจะมีอายุมากกว่า 40 ปีออกมาจากโรงเตี้ยมอเขาพยักหน้าและเดินไปทางหวงซวนและกล่าวทักทายอยู่เฮงพระชายาแล้วโค้งคำนับเล็กน้อยเขากล่าวต่อเชิญเข้ามาขอรับองค์ชายรออยู่ที่ชั้น3ขอรับ เฟิงหยูเฮงเดิมทีไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำเรียกขานเช่นนี้แต่บางครั้งวังซวนและหวงซวนก็เรียกนางแบบนี้นางจึงไม่รู้สึกว่ามันขัดหูมากนักแต่เมื่อได้ยินว่าคนที่อยู่บนชั้น3ถูกเรียกว่าองค์ชายทำให้นางอายเล็กน้อย อีกด้านหนึ่งหวงซวนหัวเราะคิกคักหลังจากที่เดินขึ้นบันไดแล้วนางก็กลายเป็นคนเคร่งเครียดอีกครั้งทำให้ฉิงหยูรู้สึกเกรงเล็กน้อย เมื่อเดินขึ้นมาถึงที่ห้องส่วนตัวของชั้น3เมื่อเดินเข้าห้องไปเฟิงหยูเฮงมองไปที่เป่ยอจือนางขมวดคิ้วขึ้นและนึกขึ้นได้ว่าพวกเขาได้พบกันที่ภูเขาดอกบัวสีม่วงยังคงจารึกอยู่ในใจนาง หลังจากที่ผู้จัดการส่งทั้งสามคนเข้าในห้อง เปยอจือยิ้มขณะที่มองเฟิงหยูเฮง ความเงียบทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด ขณะที่นางมองที่มีดสั้นท้ายที่สุดแล้วเปยอจือก็จำเรื่องสำคัญอยู่ได้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยิ้มและหันกลับมาเพื่อเปิดประตู หันไปข้างในเขากล่าวว่า นายน้อยคนที่ท่านรอมาถึงแล้ว จากนั้นก็หันหน้าไปทางหวงซวนเขาก็บอกใบ้ให้หวงซวนรั้งฉิงอยู่ไว้ ให้เปยอจือเป็นคนดูแล ฉิงหยูรู้สึกไม่สบายใจเฟิงหยูเฮงพยักหน้าให้นางเลิกกังวล และออกไปกับหวงซวน เฟิงหยูเฮงยืนอยู่หน้าประตูเป็นเวลานานไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไป มีคนสองคนอยู่ข้างในหนึ่งคนและข้างนอกอีกหนึ่งคนราวกับว่าพวกเขากำลังโต้เถียงกันอยู่ ไม่พูดคนที่อยู่ข้างในไม่ได้ออกมาข้างนอก และคนที่อยู่ข้างนอกไม่ได้เข้าไปข้างใน บรรยากาศน่าอึดอัด ในท้ายที่สุดเขถอนหายใจ ขาของข้าเดินไม่ได้เจ้าไม่อาจหวังให้ข้าไปต้อนรับเจ้า นางได้สติกลับมาเมื่อได้ยินเกี่ยวกันขาที่ได้รับบาดเจ็บของเขา ซึ่งทำให้จิตใจของนางเจ็บแปลบขึ้นมานิดหน่อย เฟิงหยูเฮงจินตนาการว่าทั้งสองคนได้พบกันอีกครั้ง และนางคิดว่านางจะถามว่าใครเป็นคนทำร้ายขาและใบหน้าของเขา หลังจากทราบชื่อศัตรูแล้วนางก็จะช่วยแก้แค้นให้เขาในอนาคตได้ ปัจจุบันนางได้เตรียมความพร้อมอย่างแท้จริงที่จะพูด แต่สิ่งที่คิดไว้อย่างชัดเจนในใจของนางก็จะแตกต่างออกไปเมื่อพูดออกมาดังๆ เช่นตอนนี้เฟิงหยูเฮงเดินเข้าไปในห้องส่วนตัวและปิดประตู จากนั้นนางก็เดินไปตรงหน้าซวนเทียนหมิง คำพูดแรกที่นางพูดกับเขาคือ ขาของท่านใครพิการและใบหน้าของท่านใครเสียโฉมทำไมท่านไม่ไปฆ่าตัวตายเสียเจ้าค่ะ นางอยากตบปากตัวเอง อย่างไรก็ตามซวนเทียนหมิงไม่พบว่ามันแปลกผู้หญิงคนนี้ไม่เคยพูดจาดีๆกับเขาคิดถึงการรักษาของเขาที่ภูเขาเขารู้สึกว่าการรักษาในปัจจุบันไม่เป็นไร ดังนั้นเขากางแขนออกและพิงหลังรถเข็นของเขากล่าวว่าถ้าข้าเสียชีวิตใครจะให้การสนับสนุนพวกเจ้าในเมืองหลวง นางตอบกลับตอบว่าถ้าไม่มีท่านข้าก็ยังคงจัดการปัญหาได้ด้วยตัวเอง ส่วนเทียนหมิงหัวเราะเบาๆหันหน้าเข้าหานางนี้มุมปากของนางขดตัวเล็กน้อยขึ้นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจนางสัมผัสด้วยความเกลียดชังถ้าพวกเขายังคงต่อสู้กับคำพูดต่อไปนางจะไม่สามารถดำเนินการต่อได้ หน้ากากสีทองปรากฏตัวมีความละเอียดอ่อนมากที่ด้านบนมีการตัดและขัดเกลาอัญมณีดอกบัวสีม่วงนั้นปรากฏชัดในรูเล็กๆระหว่างคิ้วลักษณะที่ผิดปกติทำให้ชายคนนี้ดูน่าสนใจเล็กน้อย นางไม่ได้คิดแบบนี้มือของนางยกขึ้นโดยฉับพลันนางเอื้อมมือมาสัมผัสหน้ากากโดยตรง แต่ก่อนที่ปลายนิ้วของนางจะสัมผัสหน้ากากนางก็ถูกขัดจังหวะเสียก่อน เจ้าจะทำอะไร เขากล่าวอย่างอับจนหนทางน่าเกลียดมาก นางก็หันหลังให้กับเขาปิดริมฝีปากแน่นนางจ้องมองยังมุมห้องที่ว่างเปล่าน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของนางการอดกลั้นเป็นเรื่องน่าอึดอัดใจอย่างแท้จริง เมื่อซวนเทียนหมิงเห็นแบบนี้เขาตกใจเล็กน้อยมองย้อนกลับไปข้างหลังที่น่าอึดอัดใจ เขารู้สึกว่าเด็กหญิงคนนี้ดูผอมลงกว่าที่พวกเขาพบกันที่ภูเขา ตระกูลเฟิงยังไม่ให้อาหารที่ดีแก่เจ้าหรือ ความคิดนึกขึ้นมาได้และมันก็ออกมาจากปากของเขาราวกับว่าเขาเป็นคนทำงาน เขาเอื้อมมือจับแขนและดึงแขนเสื้อของนาง ข้าคิดว่าหลังจากที่โจที่เดินทางไป พวกเขาน่าจะรู้จักยับยั้งชั่งใจบ้าง ทำไมเจ้าถึงยังผอมแบบนี้ นางไม่มีอารมณ์หลังจากถูกเขาดึง นางหันกลับไปและปัดมือของเขาออกไป หลังจากนั้นข้าก็กินดีข้ากำลังสร้างรากฐานที่ดีก็ดีกว่าที่ข้าอ้วนแล้วข้าต้องมาลดน้ำหนักทีหลังนะ ส่วนเทียนหมิงไม่เคยได้ยินเรื่องการลดน้ำหนัก เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาสรุปได้ว่าอาจเป็นเพราะผู้หญิงไม่อยากอ้วน เขาส่ายหัว เจ้าอายุเท่าไหร่ ตอนนี้เจ้าอยู่ในช่วงการเจริญเติบโต เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องแบบนั้น เฮ้ การพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เฟิงหยูเฮงหันหลังกลับพลิกตัวนางกระโดดขึ้นนั่งอยู่บนโต๊ะขาทั้งสองข้างของนางห้อยต่องแต่ง ท่านว่าข้ายังเล็กหรือ ถ้าข้ายังเล็กอยู่แล้วทำไมท่านถึงรีบเร่งในการจัดหาของมั่น แล้วท่านพูดอะไรเกี่ยวกับการให้ข้าแต่งงานตอนที่ข้าอายุ15 ปี นางขอวอมดคิ้ว ท่านไม่เคยถามว่าข้าต้องการหรือไม่ ตอนนั้นข้ายังเด็กอยู่และการแต่งงานก็มีการตัดสินใจไปแล้ว ก็ไม่มีใครถามว่าข้าต้องการจะทำยังไง เขาพูดความจริง เรื่องของการแต่งงานครั้งนี้สิ่งที่เราคิดว่าไม่สำคัญ เฟิงหยูเฮงก้มหน้าขมวดคิ้วแน่นขาที่กำลังแกว่งไปมาก็หยุดลงขณะที่นางจ้องมองเขา ท่านพูดแบบนี้ท่านก็ไม่ต้องการแต่งงานเช่นนั้นหรือ ส่วนเทียนหมิงส่ายหัวตรรกะคืออะไร ทำไมต้องให้ของมั่นเช่นนั้นด้วย นางถามคำถามที่นางต้องการถามเสมอว่า ท่านรู้ว่าข้าเป็นคุณหนูรองตระกูลเฟิงได้อย่างไร เขาตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า นอกประตูเมืองหลวงข้าเห็นเจ้าข้าบอกให้เปยอจือไปหาข้อมูลมา ส่วนของมั่นเป็นเงินสำหรับการรักษาข้า นางส่ายหัวและจ้องมองที่ดวงตาของเขา เงินค่ารักษาท่านได้ชำระเงินแล้ว20 เหรียญเงินมันน้อยเกินไป องค์ชายเก้าตอบ ไม่น้อยเกินไปถ้าข้าไม่ได้เงิน20 เหรียญเงินข้าก็ไม่สามารถกลับมาที่เมืองหลวงได้ เฟิงหยูเฮงบอก ทั้งสองคนเงียบ เขาคิดว่านางต่อสู้กับศัตรูด้วยก้อนหินอย่างไร เขาคิดว่านางลากและดึงเขาออกจากรอยแยกบนภูเขา เขาคิดว่านางช่วยประสานกระดูกของเขาได้อย่างไร เมื่อเขาจำได้ว่านางกำลังจากไป เขาคิดถึงรูปร่างที่ผอมของนาง และนางคิดว่าการเดินทางของนางจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือมายังเมืองหลวง การเดินทางทั้งหมดที่มีแค่20เหรียญเงินที่เขามอบให้นางเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเขา มุมปากของยูเฮงยกขึ้นมาอีกครั้ง นางพุ่งตัวตรงไปยังร่างของซวนเทียนหมิงจากโต๊ะ นางมองไปที่หน้ากาก ขอข้าดูหน่อยนะ ซวนเทียนหมิงตกใจและรีบจับนางไว้ ขณะที่หลีกเลี่ยงมือของนางเขาพูดขึ้นมาว่า อาเฮงอย่าทำแบบนี้ นางเอื้อมมือออกไปและพลาด2-3ครั้ง ก่อนจะนั่งลงและถอยแขนของนางนางนอนอยู่บนร่างของเขาจริงๆแล้วมือข้างหนึ่งจับเสื้อคลุมของเขาอย่างแน่นหนา นางกรอกตาไปมา โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเฟิงหยูเองร้องไห้ออกมาท่าทางของนางเศร้ามากโดยไม่มีเสียง ลำคอของนางเจ็บจากกลั้นเสียงเอาไว้ นางกัดฟันแน่น ในช่วงหลายปีก่อนซวนเทียนหมิงเดินทางไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ เขาได้เห็นใบหน้าของสาวๆหลายคนร้องไห้รวมถึงบุตรสาวของข้าราชการที่อยู่ในพระราชวังที่ถูกไฟไหม้ แต่ไม่มีผู้หญิงคนใดที่ร้องไห้ด้วยความจริงใจ และโดยไม่สนใจกับภาพลักษณ์ของตน ทันใดนั้นเขารู้สึกปวดหัวความรู้สึกแปลกใหม่นี้เต็มหัวใจ ซวนเทียนหมิงแปรงผมนุ่มๆของนางราวกับว่าเขาหลอกเด็กเขาพูดกับนางว่าเด็กดีอย่าร้องไห้ นางร้องไห้มากยิ่งขึ้น เขาไม่มีทางเลือกเขาสามารถแบกรับความกดดันจากน้ำหนักของนางที่ขาได้ เขาดึงนางกอดและตบหลังเบาๆ ถูกต้อง นี่เป็นแค่เด็กเท่านั้นนางเพิ่งจะอายุ12ปีนางเกิดหลังเขา8ปี มันน่าเสียใจ คนที่เจ้าต้องแต่งงานด้วยเป็นคนพิการที่ใบหน้าเสียโฉม เจ้าคงผิดหวังใช่ไหม เขาพยายามแกล้งนางแต่ใครรู้ว่าคนที่กำลังร้องไห้อยู่ที่เอวของเขา เฟิงหยูเฮงเงยหน้าขึ้นแม้ว่าน้ำตาจะเปื้อนอยู่บนใบหน้าของนาง นางก็ไม่สะอื้นอีกต่อไปนางจ้องไปที่เขาเป็นเวลานานแล้วเปิดปากของนางพูดว่า ขาที่ท่านหมอและข้าทำการรักษา ขาของพระองค์หักอีกครั้งใช่หรือไม่ เขาดึงผ้าเช็ดหน้าออกจากเอวเช็ดน้ำตาและน้ำมูกของนาง หลังจากที่เจ้าออกไปเปยอจือและข้าไม่สามารถออกจากภูเขาได้อย่างปลอดภัย เราถูกซุ่มโจมตีที่เชิงเขา เขาพูดง่ายๆราวกับว่ามันเป็นเพียงการต่อสู้เล็กน้อย ในความเป็นจริงการซุ่มโจมตีเกือบจะเอาชีวิตของเขาและเปยอจือไป ใครเป็นคนตั้งซุ่มโจมตี นางขบคิดแคว้นที่เป็นศัตรูหรือ เขาส่ายหัวไม่น่าจะใช่เรื่องนี้กำลังถูกตรวจสอบอย่ากังวลเรื่องนี้มากเกินไป เฟิงหยูเฮงรู้สึกโกรธมาก ขาของพระองค์พิการใบหน้าที่ข้าชอบดูมากที่สุดได้ถูกทำลาย ส่วนเทียนหมิงใครกล้าทำลายของของข้า